กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคือเก่าแหละครับผมมือนี้กะ หาใส่ตุ่ม ไม้โคกคือเก่าครับผมไม้โคก ว่าจีเพิ่นบอกว่ามาลองใส่อยู่สาเพิ่นลองมึงนะครับผมเพิ่นแนะนำมานะครับผมคนอยู่บ้านนี่ผู้ใด เสียมาใหม่ครับผมเสียมาหาเซียนมาใหม่ครับผม ครับ ผู้ใดต้องการผู้ใดสนใจทักมาได้ครับผมเสียใส่แขนยาวใส่เกียวเข่าใส่หาอยู่หากินนะครับผมโอเคครับผมมือนี้ในหมายใหม่เดี๋ยวพาไป จัดไปครับผม เดี๋ยวสิเมืองว่ามันสิคือเพิ่นว่าบ่ครับผมเพิ่นเห็นกบมันโตดลงน้ำจุ่มจำจุ่มจำบ่รู้ว่ามันที่เข้าตุ่มผมหมดเท่านั้นแหละ <laughs> โอเคครับผมไปเจอกัน ไปครับผม ออกล่ากบไปทางไหนเนาะวันนี้เนาะ <laughs> คือมีแต่ ทางตันๆเลยวันนี้ถอยถอยถอยครับ พอก่อนนะบอกว่า ไปใส่ หน้าพ่อ เพิ่นว่า เสียหนูจก สาไปอีกสาหนึ่งว่าท่านเพิ่นพยางเพิ่นว่ามีกบโดดลงว่าท่านเด็กก็เลยบอกผมมานะครับผม ตรงนี้ก็มา ท่านน้อยๆครับผม มาเล่นน้ำอยู่นี่ <laughs> โอเคครับผม มา ลุ้นมาลุ้น หาทางขึ้นครับผม นี่ครับผมโอ้สองสาเลยครับ นั่นโอ้เสียงกบ โอ้ น่าจะใหญ่ครับ น่าจะใหญ่ อาสิ ส่งคือครับ มาครับผมหลังแรก บ่ต้องรีล้อครับใส่อ้อมสาไปได้หาหลังอาจจะใส่ตรงนี้จัก สามหลังครับหลังสารไว้นั่นสองครับ สูตรเดิมครับ ตุ่มจุ่มน้ำ ใส่เงียครับผม เราต้องซิดครับผม ยืมปูมากวนแล้ว มันได้ไปใส่อยู่ เดี๋ยวงานไม่ของโฟครับสูตรเก่าสูตรเดิมห้อนละ งานไม่ปิดครับ ครับ มันโดดออกจากตรงนี้แหละครับผม ตามรถ ใส่สูงเนี่ย หลังนี้สิใส่น้ำไหลครับ เพราะผมย่านน้ำมันบก ผมย่านน้ำมันบก ในใส่สีหลายๆเนี่ย ใส่เยียครับ สูตรเดิมครับใส่เงีย ใส่มือแหละครับ ออกกินข้าวครับ นี่ใส่มุมนี่ครับ ล้างตุ้ม ใส่เงียครับ น้ำมันอยากแห้งครับ น้ำมันแห้งไว้เพราะมันเป็นอัน น้ำขี้หินครับ หลังนี้ก็น้ำแห้งครับ เป็นน้าหิน มาหอยกระโดดโซ่เลยครับน้ำเขียวดีครับผมงามพร้อม โอ้ ก็สุดยอดครับผม มันจะเย็นไว้ <laughs> มันมาปลูกต้นมะขันไว้ครับ มาอยู่ใส่มองนี้ครับ พยายามใส่น้ำหลายๆครับ แต่ว่าก็บ่รู้ครับ มันที่บกย่ำใดทั้งนั้นก็เริ่มสิบกแล้วครับผม เรียบร้อยครับ มีหลังเดียว มองสุดห้อยต่อครับ มองนี่อาจสิคือ มาลุ้นกันครับ เป็นหินอีกละ เขาไว้เถอะ ไม่อยากพากเลยครับมันเป็นหิน ย่ามันแห้ง ไปครับผม เดี๋ยวจีได้ไปเมืองซุ้มนั่นครับผมว่าน้ำมันบก น้ำแห้งครับ ย่ามันแห้งทุกหลังอยู่ครับผม เพราะใส่ตะเวนหมด ถามว่าเมือง ตีหาคือเก่าครับผม <laughs> ตามดวงครับ มันกะอยากกันนั่นอยู่ครับผม อยาก โอ้ย อยากน้ำแห้งเพราะมันเป็นสายหิน สายหินเพราะเขาเอาน้ำใส่ครับ มันก็เลย บกไงมันซึมออกครับผมเอาตามดวงครับผม ตี 5พอกันครับผม จัดไป ตี 5 ครึ่งคือเก่าครับผมยามตุ้ม ไป เวลาเดิมครับ ถึงที่หมายที่เรียบร้อยครับผม ไป ยามตุ้มครับผมไป เดี๋ยวไปสารวันนี้ก่อนครับผม ที่ใส่สองหลัง คุณครับโดดลงน้ำฟังคุณ แต่ตรงนี้สิคือพะเนาะ โอ้ นั่น เอาแล้วครับ อีปู โอ้ยครับ มาแล้วครับ สนามแห้งไง อีปูครับ หลังนี้ครับถ้ากระโดดลงน้ำอยู่ครับผม คือบ่เนาะหลังนี้ สิบ่อีปูอีกคือเก่าบ่เนาะ มึงครับอีปู อีปูนอนอยู่ อีปูครับผม <laughs> หลังนี้ก็อีปู กบมันโดดอยู่ครับผม มาลุ้นสารนี่ครับ มานี่คือหลังแรกที่ใส่ครับพูดอะ โอ้ย กบลายครับ แต่เงียบ โอ้ยอีปูครับ อีปู หลังสามกับอีปูครับ <laughs> เมืองหลังนี้ครับ โอ้โห สีนักนัก สีนักนัก เงียบ ว่างเปล่าครับ <laughs> หลังนี้ บ่ติดครับ มาเบิ่งกันครับผมหลังนี้หลังสุดท้ายแล้ว อีปูครับ สรุป ได้แต่อีปู <laughs> โอ้ยกบมาโดดอยู่ครับผม แต่ว่าได้แต่อีปูเอเลยครับ อีปูสองสามตัวข้างนั้นบ่ติดก็มีครับ บ่ได้ยังก็มี ตายแล้วไป มาครับผม สรุปยอดมื้อนี้ครับ เป้าครับ <laughs> ได้ยีกระปู3ตัวครับผม ในสาน่ะมันก็มีหลายอยู่ครับผมมันโดดแต่ว่าผมมาใส่ตะเวนกับมึงทรงนี่เพราะว่าน้ำมันบกแล้วกบมันจะบ่ค่อยเข้าครับ น้ำอยู่ที่ผมเอาใส่ตุ่มนะที่ใส่บิดใส่ตุ่มไว้นะมันอาจจะบก เป้าครับผมกบหลายแต่ว่าเข้าตุ่มครับผม จบเกมครับ